นายอำเภอเมืองลพบุรีพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมไปชี้แจงต่อสื่อมวลชนกรณีที่มีกระแสข่าวไปพบกระสืออาละวาดในพื้นที่ครับ นายพิษณุประภาธนานันท์นายอำเภอเมืองลพบุรีพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันชี้แจงต่อสื่อมวลชนกรณีกระสือออกอาละวาดในพื้นที่ซึ่งนายอำเภอลพบุรีกล่าวว่าได้รับแจ้งจากนางเพ็ญพิสุทธิ์เหล็กไหลเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลโพตรุซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกันกับพื้นที่ที่พบกระสือโดยผู้ใหญ่บ้านนั้นแจ้งว่าเช้าวันถัดมาหลังเกิดเหตุที่นายวิเชียรพบกระสือนั้นผู้ใหญ่ก็ได้ออกมาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็เจอกับหน้ากากผีบริเวณหน้าบ้านของนายวิเชียรซึ่งมีลักษณะตรงตามที่นายวิเชียรให้ข้อมูลในข่าวจึงมั่นใจว่าน่าจะเป็นคนที่เอาหน้ากากมาสวมเพื่อขโมยไก่ชนของนายวิเชียรรวมทั้งทรัพย์สินมีค่าอื่นๆด้วย โดยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าข่าวกระสือที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะครับแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่สนใจเพราะไม่มีใครเชื่อจนกระทั่งมาเป็นกระแสข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์อีกทั้งนายวิเชียรผู้ที่ให้ข่าวเจอกระสือนั้นเป็นคนที่น่าเชื่อถือในหมู่บ้านเป็นคนไม่ดื่มเหล้าด้วยไม่สูบบุหรี่ไม่เข้าสังคมทำให้ชาวบ้านต่างก็เชื่อตามที่นายวิเชียรพูดแต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นจึงมีความเป็นห่วงชาวบ้านที่ทำไร่ทำนากังวลว่าจะถูกขโมยเครื่องมือทำการเกษตรได้ทั้งนี้ในอำเภอเมืองลพบุรีได้ขอความร่วมมือไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลโพตรุกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยประชาสัมพันธ์ประกาศเสียงตามสายแจ้งเตือนประชาชนว่าอย่าได้ตื่นตระหนกกับกระแสข่าวพร้อมทั้งให้เฝ้าระวังทรัพย์สินและของมีค่าตลอดจนช่วยกันจัดเวรยามออกตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะครับ